หัวตัว ตัวตัว ตัว
ร่วงหมดแล้วเพื่อน
ตัวตัว
ปั๊มยาไม่ติดอ่ะโอ้ท้อ
ได้เหรอไปดิ หัวแล้วพี่หัวแล้วพี่ไม่เดียวไปแตกก็มาแตก
แม่เอ้ย
ไป1 2 3ไป นี่ห้องนี้ห้องนี้ เอา95ก่อนนะพี่95 95หัวแตก ได้ หัวไปเดียวไปเดียวไปเดียว หัวแตก ไหนพี่ ไหนวะ อุ้ยตกใจพี่ ไปข้างหน้าเลยไปหัวไม่เดียวไปไม่เดียวไม่เดียวไม่เดียว ไปทุกเม็ดเลยไม่พลาดเลยไปไม่พลาดเลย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 แตก
เอ๊ะพี่กูไล่ทุกเม็ด
เอาดิไม่พลาดเลยไม่พลาดเลยไม่พลาดเลยแตกไอสัตว์เจอกู อีกตัวนึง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  ไม่พลาดเลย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 แตกไอสัตว์ แตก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 
ไม่มีคน
ไปพี่ปัดเองไปพี่96พี่96พี่ปัดเองขอ หัวสองน่าจะตายเลย กลัวมันมาตีหลังวะ ไปต้องเก็บ ต้องเก็บของนะไม่งั้นมันเก็บตู้ใครยิงกูวะ มึงอย่าตายนะน้องตายจบเลยนะ95เรามี2คนเองนะ ไปเอ้ยรอมันชอบมาวัดไว้ตัวผู้หญิงอะรอวัดเดี๋ยวพี่นะ หัวไปหัวสองไป1 2 3ไปไปมาไปมา เต็มหนึ่ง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  ไปพี่เอาตัวขาวพี่ไป ตัวขาวแตกไป ไปยิงอยู่ไป ไปไม่เดียวไป ไปไม่เดียว ไปข้างใน ไปหัวไปตัว ไปตัวหัวเตะไปเก็บ โอเค ไปไปหนึ่งไป ถอยมาไป ไปตัวตัว ตัวไปตัว ตัวไปหัวไปไม่เดียวไปไม่เดียว ไปเก็บของกันได้ ไปหัวสองไอ้หัวสองไป ไปหัวที่สามไป ไปหัวตัวไปตัวตัว ตัวตัวถือว่าแตก ไปกระสุน ไปหัว ไปมีส่งเอ้ยถอยไปหลังเข้าไปหลังเข้าหัว มีส่งพลังแตก สวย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 มากสวยมาก ไปมีส่งพลัง มีส่งพลังแตกไปแตกหนึ่ง ไปตัวหนึ่งไปทุเบ็ด ไปมีส่งพลัง แตกไอ้สัตว์กูรุ่นใหญ่ ผมไม่แตก สวยเนาะ ไปเอาหัวแตกไปนะไปหัวหัวไปมืดแล้วไปนิดเดียว กูฟันแบบไม่พลาด แตกไอ้สัตว์กูรุ่นใหญ่ไปกระพริบ มาเด้ไปพี่ตาย ไปเอาสวนไปทุกเม็ด ไม่ตายไปอยู่ไหนอยู่ชั้นสาม แตกไปเก็บ หัวไปหัวสอง <laughs> กูโดนล้านตัวไป โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วชั้นสอง เอาดิเอาม็อบเอาม็อบ หัวไปไม่เดียว แตกไป กูมืด ไปหัวไปแตกหนึ่งแตกหนึ่งไป ไปเอาทีม็อบแตกแตกไป มึงทำอะไรอะไปมาช่วยกูดิ แตกหูระเบิด ไปเอาหัวไม่เดียวแตก ไปไอ้ม็อบ หัวไม่เดียว ไปไหนวะ หัวม็อบ พี่ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งพี่ ตัว หัวแตก เก็บไป ตัวเอ้า ไม่ไรอ่ะ แตกไป แตกไป สองทำไป พ่อมึงอ่ะสองตัวก็เฮียแล้วไอ้เฮียมึงล่อไปล่อซื้อกู ไปอาทิม็อบไปอาทิม็อบตัวเม็ดเลยไม่พลาดเลยไม่พลาดเลยไม่พลาดเลยแตก ไปมีจะแตกมีไม่ตาย กูปั๊มยาดิสัตว์มึง เฮีย ยาก็มีให้ปั๊มไปไปไปมีดมีดไปไปมีดไปมีดไปมีดเนี่ย ไปเม็ดเดียว แตก ขอโทษขอโทษขอโทษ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  ไม่เอาไม่เล่นชั้นแรกตาย อุ้ยไปอย่าขึ้นชั้นสองนี่ขาด ไปมีเต็ก ไปเอา ตัวไปได้ไหมไปเถอะ แตกไป เม็ดเดียวอ่ะ เม็ดเดียวเที่ยววัน นะ